ยศวัฒน์มาไพศาลสิน จังหวัดกาญจนบุรี เชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมยศวัฒน์มาไพศาลสินสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรีเขตอำเภอธรรมกาอำเภอพนมทวนพรรคภูมิใจไทยครับท่านประธานครับผมขอนำความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบดังนี้ครับเรื่องที่หนึ่งครับเป็นเรื่องของกระทรวงเกษตรนะครับเรื่องของราคาน้ำนมดิบซึ่งน้ำนมดิบนั้นเนี่ยนะครับอาชีพนี้เป็นอาชีพพระราชทานนะครับซึ่งวันนี้ประเทศไทยของเรานั้นเนี่ยผลิตน้ำนมดิบได้ปีละถึง สามพัน ตันแต่มีผู้รับซื้อทั้งหมดเพียงประมาณแค่ สองพันแปดร้อย ตันที่เหลือครับที่มากกว่านั้นที่เป็นสถิติทำให้ล้นตลาดจึงทำให้น้ำนมดิบนั้นราคาต่ำจนกระทั่งเกษตรกรเขาบอกว่ามันกำลังจะอวสานแล้วหรือเปล่าสำหรับอาชีพเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมนะครับนั่นเป็นเพราะว่ามีในเรื่องของการตกลงการค้าเสรีนะครับหรือว่าที่เรารู้จักกันคือ เอฟ ที เอ ครับที่ไทยได้ทำกับนิวซีแลนด์ที่ทำให้นมผงนั้นเข้ามาในประเทศครับเพราะฉะนั้นวันนี้ปัญหาราคาน้ำนมที่ตกต่ำผมจึงขอฝากท่านประธานไปยังรัฐบาลโดยเฉพาะกระทรวงเกษตรครับให้พิจารณาในเรื่องของสัญญา เอฟ ที เอ ครับเพื่อที่จะไม่ให้ เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมถึงวันอวสานซึ่งเป็นอาชีพพระราชทานด้วยครับเรื่องที่สองครับเป็นเรื่องของกระทรวงคมนาคมนั่นก็คือเรื่องของทางด่วน มอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบเอ็ด ครับวันนี้ผมต้องขอบคุณท่านพิพัฒน์รัชกิจประการที่ได้เห็นความสำคัญเพราะท่านเคยอยู่รัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬามาก่อนในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจครับท่านได้เปิด ให้วิ่งฟรีในช่วงของวันหยุดยาวและเมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมหารือกับท่านว่าผมอยากที่จะให้เปิดตลอดไปครับแต่ปัญหาของ เอ็ม แปดสิบเอ็ด ที่ผมจะพูดในวันนี้นั่นก็คือป้ายบอกทางออกที่ผิดครับยกตัวอย่างในเขตของผมนั่นก็คือทางที่บอกว่าออกธรรมกาลงอำเภอธรรมกาแต่เป็นลงตำบลกับใหญ่อำเภอบ้านโป่งครับและที่สำคัญครับสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอท่ามะกานั่นก็คือตำบลท่าเรือตำบลตะคำเอนตำบลผาแท่นแต่ป้ายบอกว่าเป็นทางออกของอำเภอท่าม่วงครับเพราะฉะนั้นไม่มีใครหรอกครับรัฐมนตรีคนไหนก็แล้วแต่ที่จะทราบพื้นที่เท่ากับคนเมืองกาญที่ผ่านมาเราเคยมีรัฐมนตรีช่วยของคนเมืองกาญแต่ท่านก็ไม่ทราบทางออกทางขึ้นทางลงนะครับเพราะฉะนั้นขอฝากท่านไปยังกระทรวงคมนาคมและขอขอบคุณท่านพิพัฒน์รัชกิจประการที่จะเปิดให้ยาวโดยเฉพาะช่วงไฮซีซั่นการท่องเที่ยวของเมืองกาญงานประจำปีงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควที่จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนจนถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคมและหลังจากนั้นครับเพื่อเศรษฐกิจเพื่อการท่องเที่ยวของประเทศชาติหวังว่าท่านจะเปิดให้ยาวในช่วงไฮซีซั่นครับกราบขอบพระคุณครับ